นะพี่
ปิดได้อยู่แล้ว เขาปิดได้อยู่แล้วเขาไปต่ออยู่แล้วที่พี่บอกไงว่า
อ่าปิดได้อยู่แล้ว อ่า อ่าไปต่อค่ะ
ถ้าเราจะไปต่อเขาเนี่ยเราต้องไปด้วยกำไรเท่านั้น
ค่ะ
เราไม่ควรถือที่มีทุนเราไปด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันก็จะมีคนที่มาเข้าทีหลังเนี่ยอันเนี้ยคุณก็อันตรายนะในการลงทุนในหุ้นสไตล์แบบเนี้ยให้จำไว้งี้
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมา 100% ขายไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเป็นกำไรถือต่อได้อันเนี้ยไปดูเพราะว่าเขายังไม่เปิดไพ่ว่ามันคืออะไร
อืม อืมค่ะ
นั้นมีปัญหานะ ถาขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรแล้วลงไปเลยนะมีปัญหานะพี่บอกให้นะ
อืมอื้ม อืม
มีปัญหานะ
เดี๋ยว
ปัญหาเกิดทันทีเลยนะ มันมีชื่อคนอยู่ทั้งหมดนะและชื่อผู้ถือหุ้นมันมีหมดนะ
เดี๋ยว
เข้าใจที่พี่พูดไหม
ค่ะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
คุณว่าไม่มีคนควบคุมตลาดอยู่เหรอไม่ถือว่ากลต.
ไม่รู้ โอ้
ถูก คือมันจะทำเหมือนปีสมัยก่อนปี30อะไรเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคุณขึ้นมาแต่คุณไม่มีอะไรเลยแล้วสุดท้ายคุณก็ลงไปอ่ะ
อืม ค่ะ
เหมือน
อ๋อ
นั้นมันไม่ได้สมัยนี้มันทำไม่ได้ฮะ
โอ้ โอเคไม่ได้นะเอ้ยบอกแล้วนะทำไม่ได้แล้วนะ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ คุณจะทำโดยที่แบบว่าสุดท้ายไม่บอกเลยเนี่ยมันไม่ได้ถูกไหม
เออ
เอ็กซ์ปริงก็บอกไหมนะก็บอกแล้วก็จบ เขาก็บอกอ่ะ
อ่า
คุณก็ไปดูคิดกันเอาเองคุณจะเอาไงนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
แต่เรามาเนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> เราก็บอกว่าเราก็ไปก่อนเพราะเราจะบาท5 ตังค์ใช่ไหมอ่ะเราก็ขายไป อาจจะขาย 50% ขาย 35% ที่เหลือก็ถือไปไง ถือไปดูไงดูไพ่เปิดเนี่ยเปิดเป็นอะไรแล้วก็ค่อยไปดูทีว่าเปิดมาแล้วเนี่ยมันอาจจะว้าวเหมือน
ค่ะ อืมเปิดไพ่ค่ะ
X-Spring อะไรก็ได้แล้วไม่มีใครรู้แบบนี้นะฮะ
อืม
อย่ากังวลครับ
อ่าเราเปิดหน้าไพ่เราเปิดไพ่ค่ะ
ถ้าไม่หลุด 3 บาทเนี่ยก็คือแสดงว่าโอเคนายแน่มาก
อ่า โอเค
นี่ก็ใครจะไปก็เรื่องของใครอ่ะ
แต่ถ้านายหลุดนายเสร็จแน่เลย
ถามมาพี่ก็ตอบ ถูกก็หลุด3 บาทก็ไป ก็ไปก็ไปมาทุบแข่งกันเราก็เหลือแต่กำไรอ่ะใช่ไหม มันต้
ค่ะค่ะ
องเล่นบนความไม่รู้แบบเนี้ยนะครับ
เออ
อย่าไปกังวลกับมันมากนะเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม
ในแง่ของตลาดเนี่ย SET เนี่ยหรือ MAI เนี่ยไม่ได้หลุดอะไรเลย
ค่ะ อืม
ยังดีอยู่นะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่
มีเซฟตี้
ขอแชร์นิดนึงนะฮะ พี่แชร์ได้ใช่ไหมอ่ะแชร์ได้จะ
ค่ะค่ะ ได้ได้ได้ค่ะ
ได้ดูกันนะฮะ
อ่า
พี่อธิบายนิดนึงเพราะว่าก็เซ็ตที่มันลงเนี่ยมันลงเพราะเซ็ต50นะ คือหุ้นใหญ่ลงเราเห็นว่าเนี่ยแนวที่บางทีฟังแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรฮะเราดูเนี่ยนะฮะเราดู
ค่ะค่ะ อืม
time frame มันก่อนเนี่ยเส้น moving อันนี้มันตัดเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะฮะ
ค่ะ
1507 1492 1484 1245อันนี้มันเรียงกันอยู่นะ
ค่ะ
220 75 25มันเรียงเป็นขาขึ้นมันเรียงเป็นขาขึ้นนะ
เดือน
เรียงแล้วนะเพราะนั้นนะถ้ามันหลุดลงมานี่มันจะกลายเป็นแบบว่าตัวสั้นมันจะตัดขาลงลงมานะ เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้ซีเรียส
อืมจะไปมันนะ
นะครับ มันเป็นจุดที่ยังไงมันต้องเด้งแล้วมันรับไม่พอฮะ ดูนะฮะแนวรับตรงนี้ไปถึงคนที่เล่น
อืม
long term มากๆเนี่ย ลงมาเขารับอยู่แล้วอะนะฮะคราวนี้คนที่เล่นระยะกลางเนี่ยดูนะม่อนดูเนี่ย1513 1495เห็นไหม
อืม ค่ะ
คนเล่นระยะกลางเนี่ยนะไอ้นี่สองเส้นที่อยู่ข้างบนนะใช่ไหม นะครับระยะกลางเนี่ยยังไม่เลี่ยง
ค่ะ
นะฮะยังไม่เลี่ยงอย่างนี้ยังอันตรายอยู่หมายถึงว่า
ยังไม่ได้เลย
ถ้าคุณยืนเหนือ1513ไม่ได้เนี่ยนะฮะมันก็ยังไม่ได้เป็นขาขึ้น คือเซ็ตมันก็ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นนะฮะมันก็ยังเป็นขา sideway อยู่นะครับ
เออ
พอมาดู day เราก็เห็นว่าก็จะมี1513โผล่มาเส้นหนึ่งเห็นไหมฮะ นะฮะมันเป็นแนวรับของคนระยะสั้นก่อน1513คุณก็จ้องซื้ออยู่นะครับ time frame week ถ้าลงมา1495
อืม
1513เนี่ยมันก็เป็นคนก็จ้องซื้ออยู่ นะครับ
ค่ะ
แล้วเรามาดูว่า มันมีโอกาส rebound ไหมนะฮะอันนี้เรา
อืม
ใช้ทฤษฎีหัวตูดของเราไงใช่ไหม เราดูตรงเนี้ย volume ลงมาตึ้งวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
แสนล้านเนี่ยลงมาตรงนี้นะ ตรงนี้ลงมาตึ้ง 89,000 นะฮะ ตรงนี้ลงมาแสนล้านยังไม่จบ
อืมมันเยอะอยู่
ตรงนี้กระแทกอีกทีนึงกระแทกอีกทีนึง 92,000 ยังไม่จบ
เยอะอีก
ยังไม่จบนะกระแทกนี้วันนี้นะ
อืม
volume 78,000 น้อยกว่าแสนล้านตรงนี้นะ
อ๋อเริ่มละอืม
น้อยกว่า 70,000 เอ้ยวันนี้ volume เท่าไหร่นะ เราดูก่อนเราดูตรงนี้มันก็กระแทกแล้ว rebound เป็นคลื่นสั้นเป็นคลื่นสั้นเนี่ยตรงนี้มัน volume 92,000 วันนี้มันตรงนี้มัน 78,000 มันน้อยกว่า 92,000 นะ แสดงว่าแรงขายจริงๆมันหมดนะในเซ็ต 50มัน
น้อย อ่า เริ่มแห้ง
เพราะฉะนั้น ถ้ามันยิ่งแสดงอาการของการกระโดดลงในเช้าวันจันทร์เนี่ยมันเป็นอาการที่เราต้องสวนนะ
อ่า
เราต้องสวนนะไม่ใช่ว่าเราถอยนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าใครจะมา
ค่ะ
stop loss มา cut loss แถวนี้มันเป็นความกลัว มันเป็นความกลัวที่เกิดนะเพราะวันนี้หุ้นหลายๆตัวที่ลงมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พี่พูดถึง7 Up ด้วยขึ้นมาเขาเรียก Market Risk จากภาพรวมตลาด มันไม่ได้อยู่ดีๆตลาดขึ้นแล้วมันลงตัวเดียวแบบเนี้ยมันไม่ได้ไปต่อ
อืม ค่ะ
หรือ X-Spring เนี่ยมันลงมาเพราะว่าภาพรวมตลาดลงใช่ไหมฮะ แบบเนี้ยมันยังตัดสินอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหุ้นขาขึ้นอยู่นะครับ เราก็ดูแบบนี้แต่หุ้นที่มันเป็นขาลงแล้วทำให้ตลาดเป็นภาพรวมมันเป็นหุ้นขนาดใหญ่ต่างหาก หุ้นธนาคารหุ้นอะไรมันแต่วอลุ่มไม่ได้ออกมาเยอะเพราะฉะนั้นโอกาส rebound เนี่ยบริเวณแถวแนวรับที่พี่บอกนะมันเกิดขึ้นได้เสมอซึ่งหุ้นที่ดีที่สุดเนี่ยตอน rebound ก็คือเซ็ต50ฮะ
คุณจะบอก
คือ TFEX ฮะ
อืม
ได้ตังค์แน่นอนแต่ถ้าหุ้นรายตัวเนี่ยนะ
เออ
รายตัวเนี่ยต้องไปดูนะตัวที่เขายังเล่นไม่จบเนี่ย รอบนี้เขาต้องขึ้นแรงเลยนะ เขาจะ
ค่ะ
สมมติว่าวันจันทร์ลงปุ๊บวันอังคาร reverse กลับนะเขาจะวิ่งแรงหน้าตั้งเลยนะฮะ เขาจะวิ่งขึ้นไอตัวที่ rebound ก็จะ rebound ไปนะฮะ rebound เพื่อทำเซตให้เป็นภาพขึ้นเนี่ยนะฮะ พี่ว่าน่าจะเกิดอาทิตย์หน้าของการ rebound นะฮะ คำว่าใช้คำว่า
ค่ะ
rebound ไม่ถึงว่า มันยังเป็นขาลงอยู่ นะครับ
อืม
มันยังลงไม่จบ นะฮะ มันก็จะอาจจะกลับมา sideway ใหม่ sideway ใหม่นะครับแล้วก็ rapid test ที่ออกมาถ้าเอามารวมนะฮะ มัน
ค่ะ
peak เลยมันจะเกิดการ peak เกิดขึ้นพอ peak ปั๊บมันจะไม่ peak กว่า rapid test อีกแล้วถูกไหม จริงๆน่าจะส่งไอ้ rapid test ไปให้ทุกบ้านเลยแล้วให้มันตรวจพร้อมกันมันจะ peak วันนั้นเลยนึกออกไหม peak เป็นภายใน7 วัน
<laughs>
ตัวเลขมันจะ peak เลยเพราะตอนนี้ถ้าตรวจ
ไข้หวัดอะไรก็ต้องตรวจให้หมด
ใช่ใช่นะฮะ
ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดน้อย
peak เลย
ก็เป็นไข้โควิดให้หมดเลย
peak ปั๊บสมมติว่าตรวจมาเลยนะพร้อมกันเอามารวมวันเดียวเลยปั๊บคนติดทั้งหมด 200,000 รายโอ้ peak เลยนะทุก ไม่มีมันตรวจหมดทุกคนแล้วนะครับมันก็จะไม่มี peak กว่านี้ละมันก็เอาสบายใจละความกลัวของคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าหุ้นมันลงเพราะว่าไอ้คนติดเชื้อโควิด
ค่ะ ไม่รู้พลิกตรงไหน
มันก็จะหายไป
ไม่รู้พลิกตรงไหน
ไม่รู้ peak ตรงไหนไงว่าไอ้เรื่องข้อนี้ก็ถูกอ้างให้หุ้นลงได้เรื่อยๆถูกไหม
อืม ใช่ใช่
มันก็ถูกอ้างว่ามันจะยืดเยื้อไปเท่าไหร่คราวนี้
อืม
ภาพของการ peak เนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณตรวจแล้ว rapid test ส่งไม่ให้เลยทำไมเก็บตังค์พี่ก็ไม่เข้าใจนะส่งไม่ให้ที่บ้านฟรีเลยนะถ้าเรามีฐานข้อมูลอยู่อะ แล้วเอาทุกคนเข้ามาอยู่ในตัวไลน์ในตัวทั้งหมดอย่างที่จิตอาสาเขาทำเนี่ยเขาจะมีคนที่อยู่ในนั้นหมดว่าใครติดใช่ไหม มันต้องออกกฎหมายบังคับว่าทุกคนต้องไปอยู่ในเนี้ยแล้วก็ส่งไปให้นะแล้วคุณก็จะต้องตรวจทุกคนนะฮะตรวจผิดถูกไม่เป็นไรก็ตรวจไปเถอะนะฮะอย่างน้อยมันเป็นกองชั้นแรกพอทุกคนรู้ว่าเอาตรวจครบแล้วนี่นะอีก7วันตรวจอีกทีนึงนะครับ
อืม
แบบนี้มันจะทำให้ตลาด bottom เลยนะ มันจะ bottom เลยนะเพราะมันรู้
ทีนี้
peak เลยไงว่าอ๋อตรวจครบหมดแล้วนี่หว่าอันนี้ไม่มี peak มากกว่านี้อีกแล้วนะฮะ
เออพี่เป็นไปไม่ได้พี่
หลังจากนั้นก็เป็นขบวนการจัดการนะจะไปตกใจกับมันนะฮะ
ค่ะ
พี่เล่าให้ฟังเพราะว่าน้องชายลูกน้าเนี่ยติดอยู่นะฮะพี่เล่าให้ฟังเนี่ย3วันแรกเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเช็ดตัวฮะ
ค่ะ
เช็ดตัวแล้วกินยาลดไข้นะฮะ
อ่า ใช่
3วันเนี้ยกินฟ้าทะลายโจรได้ใน5วันเนี่ยนะ อย่าเพิ่งไปกินน้ำอะไรที่เขาแนะนำนะกระชงกระชายเนี่ย
ใช่ อืม
อย่าไปกินไม่ได้นะฮะพวกนี้ห้ามกินนะฮะ ห้ามกินหลังจาก5วันไปแล้วค่อยกินพวกน้ำกระชายนะอย่าไปโรงพยาบาลฮะอย่าไปโรงพยาบาลฮะเพราะไปโรงพยาบาลไม่มีใครดูแล
เชื้อมันอยู่ที่โรงพยาบาลเยอะเชื้อโรงพยาบาลเยอะ
ในช่วง3วันแรกไข้ขึ้นเนี่ยใช้วิธีการเช็ดตัวอย่างเดียวเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัวให้ความร้อน
อย่าเพิ่งเข้า ดูแลตัวเอง
กินยาแก้อักเสบก็ได้อะไรก็ได้ที่มันเป็นช่วยเรื่องเชื้อแบคทีเรียด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทำทุกอย่างเนี่ยคือแบบนี้
อืม
คืออยู่บ้านเนี่ยดีกว่าไปโรงพยาบาลตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหมอแนะนำหมอแนะนำเนี่ย
ซึ่งแบบเนี้ยเมือง นอกเขาทำแบบนี้เมืองนอกทำแบบนี้
ค่ะ
คุณติดน้อยแล้วคุณไปรวมกันอยู่นะคุณอาจจะไปติดมากถูกไหม
เออ แล้วที่
อันตรายกว่า
มีเตียงเยอะๆอ่ะพี่ที่เขาไปเตียงเยอะอันตรายยิ่งอันตรายกว่านะฮะตอนนี้
ใช่ เฮ้ยอย่าตกใจว่าจะต้องหาเตียง
เข้าไปหาเตียงเออเตียงไม่ใช่นะฮะ
เว้นแต่ว่า หายใจไม่ออกแล้วเนี่ยตอนนี้สั่งถังมาก่อนคือออกซิเจนเนี่ยมีแต่ถังไม่มี
เออ ค่ะ
นะถ้าคุณกลัวมากๆคุณสั่งถังออกซิเจนมาเลยนะไว้ที่บ้านเอาถังมาก่อนออกซิเจนเข้ามาเติมที่หลังก็ได้
ค่ะ อ่าใช่ใช่พี่นิพนธ์พูดถูกพี่นิพนธ์พูดถูกอืมอืมอืม
คือ ต้องวิธีแก้ตรงเนี้ยนะฮะ
ดูแลตัวเองก่อนนะฮะดูแลตัวเองก่อน
คือมัน ดูแลตัวเองครับเพราะเมืองนอกเนี่ยเขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะที่ไหนเขาไม่ไปคือกระบวนการเนี่ยมีบ้านเราเนี่ยนะโอ้โหตรวจแล้ว
ค่ะ ค่ะ จะหาแต่โรงพยาบาลจะหาแต่เตียงอะไรเงี้ยอืม
ก็ยังจะคิดว่าประชาชนแม่งโง่แม่งตรวจไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ยมันต้องเลิกคิดนะมันเป็นวิกฤตใช่ไหม
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็ มันก็ทำเป็นหมดแล้วพี่สงสัยนิดนึงคุณมีข้อมูล Big Data ตรงนี้ของประชาชนครบทั้งประเทศหรือเปล่าเนี่ยพี่ยังสงสัยอยู่นะ คุณมีทั้ง
เป๋าตุงเป๋าตังเขาก็น่าจะมีครบแหละเป๋าตุง
หมอพร้อมเป๋าตุงเป๋าตังเป๋าอะไรด้วยนะคุณมีครบหมดเลย
เขามีอยู่แล้วทำไมไม่ใช้เป็นประโยชน์กันไม่รู้ตอนที่แจกเงินน่ะคนไปโหลดกันเปรียบเลย
ใช่มันก็มีครบแล้วอายุเท่าไหร่
น่าจะมีข้อมูลเนี่ย อืม
คุณเอาเข้ามาแล้วถามว่า
ใช่ มีรายได้เท่าไหร่ไม่รู้หมดละ
ถ้ามีปัญหาใช่ไหมคุณออกพระราชกำหนดอะไรเลยก็ได้ว่าทุกคนถ้าไม่ตรวจมีความผิด ทุกคนต้องตรวจอ่ะ
นะ
ผมถามว่าเอาทหารไปตรวจตามบ้านทหารไม่ตรวจเป็นเหรอ
อืม ไม่เป็น
คุณจะไปคิดนะคุณจะไปคิดว่าประชาชนสมัยนี้เขาโง่นะ
อืมก็ให้เขาตรวจเองไป
คุณก็สอนคุณส่ง YouTube ไปด้วยเขาก็ตรวจเป็นถูกไหม
อืม
ทำงานให้เป็นอย่าผิดแบบว่าซ้ำไปเรื่อยๆนะฮะ มันไม่ได้ว่ารัฐบาลนะไม่ว่ารัฐบาลนะ
อ่ะ ได้ได้ไม่
เราพูดถึง ที่เราก็ไม่อยากให้หุ้นมันลงเยอะไม่อยากหุ้นลงเยอะนะฮะเพราะหุ้นลงเยอะเนี่ยมันมีคนติดหุ้นเยอะเพราะคนเข้ามาใหม่เยอะพี่เข้าใจพวกนี้นะ
ไม่ไม่เราพูดถึง ต้องช่วยกันช่ วยหาไอเดียช่วยกันช่วยกันค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับสังเกตว่าพี่ก็ไม่พยายามจะพูดว่าหุ้นมันลงแรงนะแต่พี่ก็ไม่รู้จะไปปลอบใจยังไงนะฮะ
เป็นล้านคนละ ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าหุ้นตัวเล็กมันไม่ได้มีอาการที่จะลง
ค่ะทีนี้เมื่อกี้พี่
หุ้นที่เป็นลงอ่ะเป็นหุ้นตัวใหญ่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะฮะในกรณีวันนี้ตลาดหุ้นปิดแล้วที่คุยกับพี่รออยู่เนี่ยฮะตลาดหุ้นก็ปิดไปมูลค่าการซื้อขายตอนนี้อยู่ที่ 87,000 ล้าน
87,000
แล้วอินเด็กซ์ยืนที่ 1,521 จุด ทีนี้ในกรณีที่เกิดการพรวดพลาดสมมติถ้าเกิดการพรวดพลาดวูบลงไปปั้ง
ลงเลย
ปั้งและวอลลุ่มในวันนั้นน่ะมันต้องยังไงวอลลุ่มวันนั้นมากกว่า 80,000หรือว่า 100,000ค่ะ
วัน สมมติวันจันทร์มันโดดลงนะคุณต้องเสี่ยงซื้อก่อนเลย
ค่ะ
สมมติว่าวันจันทร์มันโดดลงไป20จุดนะคุณยังไม่มีสิทธิ์ดูเพราะมันเป็นการเสี่ยงนะพวกนี้มันเป็นการ
วอลลุ่มไม่ต้องมาดู ค่ะ อ๋อ อ๋อ
bet ซื้อก่อน bet long ก่อนนึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณต้อง bet ไปก่อนแล้วคุณมีเวลาดูทั้งวันไงมันไม่มีทางโดดลงแล้ววิ่งโครมลงไปหรอกถามว่ามันจะมีเรื่องอะไร
อืมอืม
ใช่ไหมพอวันนี้ก็กลัวกันมาตรการปิดเมืองคืออย่างนี้เขาหาเหตุมาเอาลงอ่ะเพราะยังไงมันก็ต้องลงอ่ะถูกไหม
เรื่อง ใช่ใช่
ไหนๆลงแล้วเนี่ยความคิดของทุกคนตอนนี้เขาว่าลงลงลงให้จบจบไปใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
อืม
เจ็บไปให้มันจบอะไรเงี้ยนะฮะแต่เราก็ต้องแยกแยะหุ้นนะว่าเป็นหุ้นอะไรที่จะลงนะ
ใช่ใช่ ใช่
มาเนี้ยนะมันไม่มีอะไรหรอกนะครับพี่คิดว่าไอ้ตัวการถือหุ้นถ้าเรารู้หุ้นที่มีพื้นฐานนะไม่ได้ไปเล่นหุ้นปั่นหุ้นเก็งอะไรมากมายเนี่ยพี่ว่าฐานที่คนติดอยู่แล้วแถว
อืม อืม
1,500 เนี่ยวันหนึ่งมันหลุดอ่ะ
ใช่ใช่
วันหนึ่งมันก็หลุดแต่มันจะไม่กำไรอ่ะมันจะไม่กำไรแค่นั้นเองถูกไหมฮะถ้าไม่ไปตกใจขาย
อืม
GPSC แถวๆเนี้ยนะฮะพี่บอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องลงมาตรงนี้ GPSC อ่ะ
76 บาท
ไม่ใช่79เรามันต้องแถวแถวแกลบที่มันเปิดเนี่ย นะฮะ
อืม
แต่มันจะปิดถ้ามันต่ำกว่า 76.25 นะสมมติมันเห็น 76นะอย่างนี้เรามีโอกาสซื้อ
ค่ะ
73ละ มันจะบอกเราทีละ step 73เราก็ซื้อดิมันไม่ใช่จุดที่จะขายไง
อืม อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องสังเกตนะว่ารอบหลังๆเนี่ยเวลาหุ้นเวลา SET จะ rebound เนี่ยมัน rebound จากหุ้นโรงไฟฟ้าหลายครั้งแล้วนะ เราก็จับจ้องไว้แล้วหุ้นที่มัน
อ๋อ
rebound ประจำเนี่ย SCB KBank เนี่ยก็จับจ้องไว้ถูกไหมฮะ เราเล่น rebound เราต้องเล่นหุ้นเป็นขาลงนะถ้าเล่นหุ้น rebound นะครับ ไม่ใช่เล่นหุ้นไม่ใช่ว่าไปซื้อ KCE นะมันไม่ใช่หุ้น rebound นะ
ค่ะ
วันที่เขา rebound กันไอ้ KCE มันจะไหลลงนะ <laughs> กูจะไปซื้อนะ
อืมค่ะค่ะค่ะเพราะมันยืนอยู่แล้วอืม
เพราะมันไม่จำเป็นต้องขึ้นไง มันยืนอยู่แล้วอันนี้เป็นหุ้นอันนี้เขาเรียกว่าหุ้นรอซื้อเพราะว่ามัน
ใช่
ไม่มีใครขายให้ลงไปแรงๆหรอกนะฮะมันก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นของมันต่อไปนะฮะ มันจะไม่ take risk กับ market เรียก market risk การลงของเซ็ตมากมายนะไอ้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ รวมทั้งกลุ่มโรงพยาบาลนะเราดูวันนี้นะถ้าเราดูกลุ่มโรงพยาบาลนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
BCS นะเราดูกลุ่มโรงพยาบาลนะ มันก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ BCS เซตเลย
มันไม่ได้สนใจกับเซ็ตจะลงบ้าบออะไรก็ไม่ได้สนใจด้วยไงนึกออกไหม
ไปสุดลูกหูลูกตาแล้ว
แต่มันไม่ได้สนใจด้วยแต่มันก็ไม่ใช่เวลาที่เราจะไปซื้อถูกไหมครับ เรากำลังให้ภาพให้ดูว่านะฮะ ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ลงทุกตัวนะหุ้นแบบนี้มันเป็นทรงขาขึ้นมันก็จะเป็นทรงขาขึ้นของมัน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
ก็จะประมาณนี้นะฮะพี่คิดว่าการลงไปเนี่ยมันจะ
ค่ะ
rebound 30 จุด rebound 50 จุดอะไรก็แล้วแต่นะว่า เราก็สามารถไปตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยกองทุนถือเงินอยู่เท่าไหร่ว่าวันนี้ลงเนี้ยกองขายอยู่แล้วนะฮะ ก่อนหน้าวันเนี้ยเขาน่าจะมีอยู่ประมาณสัก10,000 ล้านนะฮะวันนี้ถ้าเขาขาย 5,000 เขามี 15,000 นะ 15,000 เนี่ยถ้าเอามาใช้ไล่จริงๆนะขึ้นได้50 จุดเลยนะ
อืม
ไม่ต้องหวังว่าฝรั่งจะมาไล่นะคือไล่เพื่อ rebound เนี่ยนะฮะซึ่งสุดท้ายมันก็จะลงอยู่ดีเพราะไม่มีเงินที่เข้าไปอยู่ประจำใช่ไหมไล่มาวันนี้รายย่อยเป็นคนซื้ออยู่เจ้าเดียวหรือเปล่าเขาก็จะเป็นคนขายออกมาอีกนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จนกว่าเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะในเดือนกันยาตุลาเนี่ยนะฮะแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาเฉยนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะได้ค่ะทีนี้ในส่วนของ GPSC นิดหนึ่งนะเพราะว่ามีคนจ้องเยอะตรงนี้ม่อนจับได้นะคะ GPSC ถ้าวันนี้มันปิดที่ 76 75 แล้วก็ถ้าลงมาตรงโซน 73 74 นี่ซื้อเหรอฮะพี่
ใน พี่ทำให้ดูเลยนะม่อน
แก็บ อ่าอ่า
pattern ของหุ้น GPSC เนี่ยนะฮะ
อ่ากำลังอยากซื้อตัวนี้อ่ะ
เราดูตรงนี้ก่อน 80เนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่หุ้นขาขึ้นตัวนี้มันเป็น A B C
เอ้า
A B C เพราะนี่มันคือ1 2นะฮะเนี่ยมันเป็นมัน5เนี่ย 1 2 3 4 5เห็นไหมฮะ
ค่ะ
A B C เพราะฉะนั้นเนี่ยจากพฤศจิกาเนี่ยโรงไฟฟ้ามันเริ่มเป็นขึ้น1แล้วทำ2นะฮะแล้วมันกำลังจะทำ3นะกฎของมันเนี่ยมันห้ามหลุด68.50 บาทแค่นั้นเอง
อ๋อ
อันนี้คือกฎของมันนะ
68 บาท
มันอาจจะทำ
กำลังทำสาม
1 A B C นะฮะพี่ถึงบอกว่าไม่ต้องรีบหรอกนะฮะสัญญาณอันนี้เป็นเชิงวีคเนี่ยเห็นไหมครับเริ่มตัดลงแล้วเห็นไหมอยู่บนนะอยู่บนนะ
อืม
อันนี้ก็คือโมเมนตัมหมดนะที่ขึ้นมารอบนี้หมดอยู่บนนะฮะเพราะนั้นเราจะพูดเรื่องราคาแบบลอยๆไม่ได้นะฮะแบบลอยๆไม่ได้แล้วถามว่าโอกาสที่จะลงมา
ค่ะ อืม
คือจาก market risk ตัวเนี้ยไม่มี market risk คือไม่ถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเขาแข็งที่จะยืนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่เราอย่าลืมว่าถ้าเกิดตลาดมันถล่มทลายแล้วมีคนขายลงมาเนี่ยมันลงมาเส้นนี้ได้นะโดยที่ไม่ผิดกฎนะ
อืม
เส้นนี้60นะ59 60นะ ซึ่งมันต้องตลาดมันต้องพังลงไป
ไม่ใช่ค่ะ
1,300 1,200 นะนึกออกป่ะมันต้องจินตนาการด้วยนะแต่ถ้าแถวแถวนี้จะรับเนี่ยพี่คิดว่าเป็นทยอยรับนะ
ค่ะ
บริเวณเนี่ยทยอยซื้อไป
อืม
นะ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นตัวหนึ่งแต่ถ้าเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะฮะเราจะเห็นว่าเฮ้ย ไม่ใช่ว่าซื้อของถูกนะอันนี้คนละแนวเลยนะเห็นไหมคนละแนวเลยเห็นไหมฮะเนี่ยบีกิมเนี่ยลงมาล่างเลยนะเห็นไหมฮะ ลงมาล่างนะ GPSC เนี่ยตรงนี้แต่ GP อยู่บนตรงนี้นะถ้าเทียบกันจะอยู่ประมาณ50นะ GPSC อยู่ข้างบนนะครับก็ต้องดูด้วยนะก็ต้องดูว่าหุ้นตัวไหนที่จะไปรับและถือได้ คือ GPSC เนี่ยสมมติคุณซื้อไป
อืม
แล้วคุณก็แช่งเห็นมันลงมา ใช่ไหมเพราะมัน3แล้วไงคุณม่อนมันห้ามหลุดไงห้ามหลุดอะไรจุดหนึ่งคราวนี้พอมันลงมากูก็ซื้อเพิ่มไปกูซื้อเพิ่มไปแล้วกูก็รอไป
หลุดหัวมัน
พี่ว่านะพอปีหน้าทุกอย่างกลับมาเป็นสภาพปกติอ่ะประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีหุ้นขึ้นฮะมันจะเหลือหุ้นที่ปลอดภัยเนี่ยนะคือหุ้นสาธารณูปโภค เพราะนั้นหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมีโอกาสนะที่จะเริ่มกลับมาเป็นคลื่น3ได้
ค่ะ
ในรอบหน้าเนี่ยนะก็จ้องไว้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าถามพี่ว่าตรงไหนอะไรเงี้ยมันเป็นการถามเพื่อของการเก็งกำไรพี่คิดว่า 76ถ้าไม่หลุด76บาทสลึงเนี่ย
อ่ะ ค่ะค่ะ อืม
เก็งกำไรไปขาย80ได้
อืมกรอบมันใช่ไหมกรอบมันอืม
อันนี้ ใช่แต่ไม่ใช่แนวความคิดของการที่จะซื้อแล้วถือลงทุนฮะ
ค่ะ 3 บาท ค่ะค่ะเป็นรอบเป็นรอบ
ใช่ใช่
แต่ถ้าจะซื้อลงทุนคือถอยมาตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นอืม
ถูกครับถูกครับ
ค่ะอืม
ประมาณนี้นะฮะ
ได้ได้ค่ะอ่ะ
ก็จะมีตัวของอะไรอีกนะฮะไปทีเฟกเลยไหมครับ
ได้ได้ทีเฟก ยังไม่ปิดตลาด
ทีเฟกนะครับ
906 906
เราเคยให้ตำแหน่งไว้ที่890นะถ้าเราพยายามคำนวณนะ คำนวณว่าถ้าเซ็ตเนี่ยมันลงไปที่
ค่ะ
1,500 หรือว่า
ค่ะ
1,499 นะฮะมันก็จะลงประมาณสักประมาณ20 22 22 จุดนะ TFEX มันก็จะลงประมาณ15 จุด
ค่ะ
มันก็จะเป็นตัว890นะ ซึ่งอันเนี้ยพูดไว้ตั้งนานเลยว่าแถว890นะลงมากูสวนมึงแน่นะฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ สัญญาณ divergence เริ่มเกิดขึ้นนะเนี่ย เริ่มเกิดขึ้นใน time frame 120นะฮะ ส่วน time frame day เนี่ย
<chuckles> ตามเห็นไว้ oversold ตลอด
ก็ถ้าลงปั๊บเนี่ย oversold เลยแหละนะฮะ คือมันก็ต้องสวนลองกลับขึ้นไปถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ถ้ามันไม่กลับคืออย่างนี้เวลาสวนแล้วมันต้องกลับนะ
ค่ะ อืม
มันต้องกลับวันนั้นนะมันกลับแล้วถ้ามันไม่กลับนี่นะคุณต้องปลดออกอยู่
ต้องเลิก
ต้องเลิกนะต้องถอยนะ
อ๋อเดี๋ยวมันกดตามอีก
เดี๋ยวมันกดตามอีกนะมันต้องกดตาม
<chuckles> แต่ตามมันยิ่ง
ใช่ใช่
เออ
ในทฤษฎีมันบอกว่าถ้าคุณซื้อในเขต overbought เนี่ยถึงแม้จะลงไปข้างล่างอันนี้พูดถึงหุ้นนะ
อ่า แต่ downside <chuckles>
แต่ถ้าเป็น future มันอาจจะถูก force sell ได้นะอันนั้นมันไม่ได้นะต้องออกนะต้องหาคืออย่างน้อยต้องทนสักชั่วโมงเนี่ยถ้ามันจะหลุดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่พวดอีก
คือถ้ามันหลุดมันจะหลุดภายในครึ่งชั่วโมงเลย
อืม
สมมติมันเปิดมาปั๊บเนี่ยนะแล้ว
อืม
10:30 ทำมันจะหลุดนะถ้าไม่ถึงว่า
พวดเออ
ลงมันจะพุดลงไปแบบ <laughs> ออกไปเลยถ้าผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วถ้ามันไม่หลุดนะมันจะต้อง rebound กลับ ต้องพยายามดูนิสัยนี่เขาเรียกนิสัย
อืม
market maker ไทยอ่ะนิสัยเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะดูแล้วว่าเขามีเงินเท่าไหร่เขามีเงินเท่าไหร่นะฮะ
มาเก็ตเออ ค่ะ
ตรงนี้ก็อยู่ที่32นะฮะ นะ32 ก็วันจันทร์อาจจะไม่โดดอาจจะซึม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 มึงจะโดดแล้วกันโดดเมื่อไหร่เจอกันเจอกันเจอกันแต่ต้องอันเนี้ยจะต้องไม่
อืม ค่ะ
divergence นะจะต้องเป็น oversold เฉยๆนะ oversold เฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีการ rebound เกิดขึ้น นะครับ
ค่ะค่ะ
เราดูง่ายๆก็คือเป็นเด้ง short stop loss 915 เห็นไหมฮะตัวเลขมันขึ้นมาเนี่ย915 เห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้คือจุด stop loss
อ่า
นะครับหรือถ้ามาดูใน
อ่า
frame สั้นก็ได้นะฮะ นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้เขต oversold เนี่ย stop loss ลากลงมาใกล้14 914.5 นะฮะเห็นไหมฮะ 914.5 เนี่ยไม่ว่าจะเกิดในระหว่าง2ชั่วโมงหรือเกิดใน day เนี่ย ก็ lock profit จะอยู่ที่
อืม
915 นะครับ
ค่ะ
บทเรียนนะครับวันนี้7 Up อ่ะใครขายตอนหลุด3บาทเนี่ยมันยังไม่ได้ปิดตลาดนะ stop loss มันอยู่3บาทนะ ใครขายไปแล้วเนี่ยมันไม่หลุดนะมันไม่ได้หลุดนะเห็นไหมมันวิ่งขึ้นมาปิด3.14 บาทไม่ได้หลุด stop loss นะหุ้นตัวนี้ยังไม่เคยหลุด stop loss สักครั้งหนึ่งเลยนะ ยังไม่เคยหลุดนะ หลุดก็ต้องไปนะฮะแต่วิธีไปก็บอกวิธีไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ดู บริเวณประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
915 stop loss time frame 2 ชั่วโมง
ใช่ มาดูทองคำนิดนึง
ไปดูทองคำค่ะเชิญค่ะตัวที
ทองคำเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรที่เราต้องดูว่านะฮะเวลาเราดูทองคำเราดูเฟรมใหญ่ก่อนนะฮะ เป็นบวกนะอันนี้เป็นบวกหมดแล้วนะ หมายถึงว่า
อ๋อ
indicator แท่งเทียนเป็นเขียวนะ
ใช่ใช่ใช่
เขียวใหญ่นะเพียงแต่ว่าติดแนวต้าน1833นะครับ
อืม อืมแล้วตอนใหญ่
1833เนี่ย อ่ะพูดกันตรงๆนะคุณม่อนถ้าจะลงเมื่อคืนลงไปแล้วล่ะ เมื่อคืนอ่ะต้องลงไปแล้วอะ ทำไมจะต้องมาลง
ค่ะ
ใช่ป่ะเพราะว่าแต่อย่าลืมว่าช่วงหัวค่ำอาจจะต้องมีคนนะกลัวเบรกนะเพราะว่าพวกที่เขา
ค่ะ
short มาเนี่ยนะเขากลัวเบรกนะ
อ๋อ
ครับแล้วเรามาดูอันนี้นะอันนี้ low ใช่ไหม อันนี้ high ใช่ไหม1810นะเป็น high อันนี้เป็น high low 1801ใช่ไหมคือจุด stop loss ของวันศุกร์นี้นะฮะ
อืม
เราดูวันนี้มันยังไม่ได้เบรกนะ
ค่ะ
ผมก็ต้องดูตอนปิดนะปิดตอนตีสี่ตีสี่ครึ่งนะ
ตีสามตีสี่อืม
จะปิดของเขาไม่ใช่ปิดของเราเนี่ย มันยังไม่ได้ทำ new high นะเราต้องเข้าใจนะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหม
อ๋ออาจจะวูบกลับมา
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้น stop loss มันก็อยู่ที่ว่าตรง1810ไม่ถึงว่าคนที่จะถือ ถ้ามันปิดต่ำกว่า1810ตอนตี
อืม
3คุณก็ออกไปก่อนเถอะอะไรเงี้ยนะครับมันยังเป็นแบบนั้น
เทรด
ส่วน time frame day เราก็เห็นว่าอันนี้เป็นแนวต้านนะ1828อันนี้เป็น low นะอันนี้เป็น high low high คือ1917นี่คือ stop loss นะของ time frame day นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ย1828เนี่ย จุด40เนี่ย นะครับถ้าคืนนี้ปิดได้นะฮะก็แสดงว่า week ก็ปิดได้ ใช่ไหม ไม่ต้องขึ้นแรงก็ได้นะ week ก็ปิดได้นะเพราะนั้นไอ้ทางขึ้นมันจะเปิดช่องเลย
ค่ะ
ที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ
182
อันนี้มันก็บอกว่ารอก็ได้นะเนี่ย รอก็ได้นะมันอาจจะมีย่อลงมานะฮะเพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณขายแต่มันไม่รุนแรงนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยแล้ว1820เนี่ยมันอาจจะเป็นแนวที่ย่อลองถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะลองตัวนี้มันได้เปรียบมาแล้วอะนะฮะนิสัยมันอะเวลามันจะขึ้นมันจะตกให้ตกใจก่อนใช่ไหมครับ แล้วมันต้องวิ่งกลับนะวิ่งกลับนะไอ้
ตกใจภายใน5 นาทีหรือ10วิ45
ประ
ครึ่ง
มาณคือในครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะทั้งดีใจเสียใจอ่ะมันจะอยู่ในครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะคือถ้ามันจะเล่น
ใจ นานเท่าไหร่
ประมาณนั้นนะครับ เรา
อืม
ก็ตามดูไปคือถ้ามันจะตกลงมาตกใจเราจำอย่างเดียวว่ามันต้องกลับนะ ประมาณ2 ทุ่มประมาณทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยมันต้องวิ่งกลับนะถ้ามันจะกลับนะครับมันต้องวิ่งกลับไปเลยนะ
นี่ต้องดูแท่ง30 นาทีสิพี่
อันนั้นเราไปดูในจังหวะที่เราทำไปแล้วอะ <laughs> หรือว่าเราจะเข้าทำเราจะเข้าทำแนวรับมัน1820แล้วก็เราจะเข้าทำไง
อ๋อ จังหวะวิ่งกลับไอจังหวะวิ่งกลับนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
พลาดทุกทีพี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันพลาดทุกที
วันนี้ถ้าขึ้นเนี่ยเราจะดูว่า1811 1809เนี่ยมันอยู่เหนือกันแล้วใช่ไหม10 วันก็25 วันเนี่ยมันอยู่เหนือละมันเป็นบายละเขาเรียกว่ามันเกิด golden cross ไปละ แต่1812เนี่ยคือ75 day เนี่ยมันอยู่เหนือ200 day นะ ไอเนี่ยมันยังไม่บวกขึ้นไปถ้าคืนนี้บวกเนี่ยเราจะเห็นว่า
ตัด
มันจะเรียงละมันจะเรียง
อืม
นะ
ค่ะ
ไอ้นี่มันก็จะเกิน1812เพราะค่าเฉลี่ยมันจะสูงขึ้นนะฮะไอ้นี่ก็จะเกินไอ้นี่ไม่มี ไอ้คู่นี้มันไม่มีปัญหามันอยู่ที่คืนนี้ถ้ามันเปิดขึ้นไปเนี่ยพี่ถึงบอกว่า short เนี่ยให้รอดูนะฮะ
ค่ะ
มันจะเกิด classic blue เกิดขึ้นในตรงนี้เลยนะ
อืม
เราก็มาดูสัญญาณต่อซื้อแล้วนะ
เรียงเส้น
ซื้อเกิดเมื่อวานนะเนี่ยอันนี้ซื้อเกิดเมื่อวานแท่งมาเมื่อวานซื้อเกิดเมื่อวานนะครับแล้ววันนี้
ตัดละ
ตัด zero line แล้วนะเห็นไหมไปบวกแล้วนะคือเรานักเทคนิคอ่ะเราก็ต้องดูแบบนี้เราไม่รู้เรามันเป็นไงถูกไหมครับแต่ถ้าเราประมวลทั้งหมดเราบอกว่าลองได้เปรียบไง
เป็นพลาสติก MACD
แค่นี้ นะครับ ก็คือลองได้เปรียบครับแล้วคืนนี้อ้าวมันทะลึ่งแพ้ขึ้นมา
อืม
ก็เราใช้ระบบแบบนี้ไงเข้าใจไหมครับ แล้วถามว่าแล้วทำไมไม่บอกก่อนมันจะบอกได้ไงวันนี้เราหยุดถูกออกไหม แล้วเปิดมาตอนเช้ากว่ามันจะเปิดตอนนี้ถึงว่าเปิดมาปุ๊บมันขึ้นไปเลยอ่ะไม่มีใครลองทันเลยอ่ะเพราะเราไปปิดวันพุธเช้าพฤหัสมันเปิดตั้งแต่6 โมงตี 5มันวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วอะมันไม่มีใครลองทันอ่ะพี่ถึงบอกว่าเนี่ยพี่แบบว่า ปิดหยุดทีไรแล้วมีปัญหาทุกทีอ่ะคือสัญญาณมันจะ
เข้าไม่ทัน
ตอนปิดทุกทีมันทำให้เข้าไม่ทันเพราะฉะนั้นพอเข้าตรงนี้มันก็มีความเสี่ยงใช่ไหม
ใช่มันอยู่กึ่งๆอ่ะ
ความเสี่ยง ที่มันจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้นะคุณม่อนก็
อืม ตามมา
หลายคนก็อธิบายแบบนี้แต่พี่มาอธิบายให้ฟังนะว่า
ตามเทคนิค
ถ้ามันเกิดขึ้นคืนนี้เนี่ยนะครับอันนี้มันจะตัดขึ้นเลยนะ ไอ้นี่ตัดขึ้นแล้วนะมันจะไม่ค่อยหลอกนะทาง frame week ดูแค่นี้พอตัดขึ้นปุ๊บแล้วมันจะไม่ค่อยหลอกแล้ว นะครับอันนี้ยิ่งต้องระวังนะครับหรือถ้าคุณจะรอให้มันตัดขึ้นไปแล้วแล้วคุณไปลองนะคุณก็ต้องลองแถวๆ1850นะ
ไม่ได้
พอลอง1850ยังไงคุณก็ต้องเจอโอกาสที่จะลงมา1828อยู่ดีเข้าใจไหมฮะแต่การลองโดยสัญญาณ
อืม
week เนี่ยมันคุณลองแล้วคุณต้องถือนะเพราะมันเป็นการถือยาวแล้วใช่ไหม คุณยังไงคุณก็หนี20-30 เหรียญที่จะลงไม่ได้อยู่ดีไม่ว่าคุณจะลองจังหวะไหนอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับ
อ่า โอเค
ลองติดตามดูคืนนี้
ได้ค่ะต้องยืนให้ได้1828เนาะสำหรับสัปดาห์นี้ก็สวยแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็กึ่มๆกันไป
ก็ ใช่ ต้องปิด 1829ปิด 1829เนี่ยก็สัปดาห์
ค่ะ อ๋อตัวเลขกลม
มันอาจจะไม่เบรกก็ได้แต่มันไม่ควรจะลงมานะฮะแล้วสัปดาห์หน้ามันค่อยขึ้นก็ได้อะไรก็ได้นะครับ
ๆโอเคอ่ะ มีคนบอกว่าไปเทรดโบกนอกเลย
โบรกที่ใช้เทรดทองก็ ที่โบรกพี่ไงจะไปเทรดที่ไหนฮะ
เทรดเทรดเทรดทั้งวันทั้งคืนเลยพี่
เอาทองนอกใช่ไหมก็ของเราก็มีถ้าโบรกไทยก็มีนะ
ใช่ใช่
แม่ทองสุกก็ได้นะเป็นโบรกไทยอ่ะนะฮะแต่เป็นบาทนะเทรดเป็นบาทนะ
เทรด อ๋อต้องแลกบาทอ่ะ
เทรดเป็นเงินบาทแต่ถ้าไอ เว็บที่ มันสากลนะครับ มัน investing อะไรพวกนี้มันก็ได้หมดนะ
อืมค่ะค่ะ
มันก็เทรดทองได้นะแต่พี่ไม่รู้พี่ไม่เคยเทรดนะมาถามพี่เพราะว่ามันพวกนี้มันก็ไม่ได้โบรกที่การรับรองโดยกลตของประเทศไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแค่เว็บไซต์นะแต่ก็ยังไม่มีข่าวว่าใครไปโกงใครนะ
ค่ะค่ะ อืม
ครับประมาณนี้
ค่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์อ่ะก็เห็นมีนักทุนฝากบอกว่าถ้าจะตรวจนะฮะมีตรวจน้ำลายได้ด้วยของ BJC มีด้วยแหละ มีตรวจยาจมูกกับตรวจผ่านน้ำลาย
มันมี ลายตรวจเลือดอะไรมันมีหลายแบบฮะ มันมีหลายแบบ
อืมอ่ะได้ค่ะ
อะไรแบบไหนก็ได้ถ้าติดก็ต้องระวัง
เพราะว่า ค่ะค่ะค่ะก็ดูแลกันไปแหละพี่เป็นไรก็กินยาพักผ่อน
ดูแลตัวเองเพราะว่าไปอยู่โรงพยาบาลมันไม่มีใครดูแลนะ
อืม ใช่ใช่มีคนอยากจะไปโรงพยาบาลอันตราย
คือเราไปคิดว่าไปโรงพยาบาลแล้วจะมีคนช่วยไงมันไม่มีอะไรเลยนะ
อืมหมอก็ต้องแบบ
ครับ คือเดี๋ยวถ้าคุณไปคุณต้องเตรียมของของคุณไปอ่ะนะฮะ
โทรศัพท์ อืม
มันไม่มีใครดูเราจริงๆอ่ะอาจจะมีเพื่อนนะแนะนำกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เพื่อนที่เป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยอืม
เกิดปรากฏว่าเราตรวจไปว่าเราติดแล้วเสือกเราไม่ได้ติดขึ้นมาเหรอ
อ่าสวย <laughs> ไปอยู่ในดงคนติด
สวย มันอยู่ในท้องคนติดอันนี้ติดเลย
ไปอยู่ในดงคนติดโอ้ยตายละ
แต่พี่เขาเข้าใจว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ย
โอเค ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะจัดการได้เหมือนกันทุกบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นบางบ้านก็ควรจะไปนะฮะบางบ้านก็ถ้าสมมุติจัดการที่บ้านได้
อ่า ใช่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  ใช่
ก็อยู่ที่บ้านเพราะว่าไอการรักษาตัวพวกนี้มันต้องอยู่ในที่อากาศถ่ายเทนะ
ที่บ้านดีกว่า ลงลง
อยู่ในห้องนี้ก็ต้องเปิดหมดนะหรือไม่ก็ไปนอนนอกบ้านเลยแล้วกางมุ้งนอนในที่อากาศโฟลว์อันนี้มันถึงจะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
3วันแรกมันจะช่วยให้เชื้อโรคมันออกไปได้
อ่าค่ะ
อันนี้ถึงจะได้แต่ถ้าไปอยู่ในห้องแอร์แบบนี้มันไม่ช่วยนะยิ่งเป็นหนักนะ
อืมถูกต้องถูกต้องค่ะ
ต้อง
อ่าขอบคุณ
พี่ไม่เคยเป็นอ่ะแต่พี่ฟังเขามาเยอะ <laughs> พี่ไม่รู้หรอก
<laughs>
ฟังหมอนะไม่ใช่ฟังหมาฟังหมอ <laughs> ฟังหมอมาเยอะ
อ่ะแต่ว่าสิ่งที่เรามีประสบการณ์เยอะนะหลากหลายแบบนะใครจะมีประสบการณ์อะไรแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ช่วยเหลือและดูแลตัวเองแล้วก็ปกป้องตัวเองพยายามช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นยาหรืออะไรนะอ่ะขอบคุณมากเลยนะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นข้อมูลนะคะ